ทุนเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ ทุนคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วกำไรน้องอยากได้เท่าไหร่ อยากได้สิบห้า น้องก็บวกไปสิ อ่า มันก็จะกลายเป็นกี่ เอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์คะ ร้อยสิบห้า เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะทุกคน นี่เราอยากได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราจะต้องขายไป ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไรล่ะ ของทุนอีกแล้วค่ะ เออ ของทุนที่น้องลงทุนไปนั่นแหละค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นสมการเลยค่ะ อ่ะ พี่ขอตั้งใหม่ตรงนี้ ว่าเฮ้ย เราจะต้องขายไปเท่ากับ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะ งั้นเปลี่ยนได้เลยค่ะ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยสิบห้า ส่วนร้อยของคือการคูณ ทุนน้องเท่าไหร่อ่ะ ทุนที่น้องซื้อมา นี่ไงคะ สามร้อยบาท อ่า สามร้อยบาทนะคะ แล้วคิดเลขเลยค่ะ คิดเลขเลย ตรงนี้นะคะ จะได้เป็น สามร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ อ่า แสดงว่าเราจะต้องขายไป สามร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ แต่คำถามมันไม่ได้จบแค่นี้ค่ะ มันถามน้องว่าอะไร น้อยหน่าที่เหลือจะต้องขายกิโลกรัมละเท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วฉันอยากได้ตังค์ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า บาท เออ ฉันอยากได้ตังค์ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วน้องมีน้อยหน่าอยู่กี่กิโลล่ะ ตอนเนี้ย น้องมีอยู่ ยี่สิบ โลนะคะ น้องจะต้องขายโลละเท่าไหร่ น้องก็ต้องเอาสองอย่างนี้ไปหารกันนั่นเองค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นต้องขายกิโลกรัมละ อ่ะ ก็คิดอย่างนี้ค่ะ เอา สาม สี่ ห้า หารกับ ยี่สิบ ได้เลยนะคะ คำตอบของเราจะกลายเป็น สิบเจ็ดจุดสองห้า บาทค่ะ